อ่ะ ยิ้มหวาน โอเค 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 สวยไหม
ชมพู่ อารยาถ่ายรูปรัวๆ น้องเกลกว่าจะได้ออกจากบ้าน นี่สิลูกแม่ตัวจริง สร้างความน่าเอ็นดูให้หลงกันทุกครั้งเลยทีเดียวค่ะสำหรับน้องเกล ลูกสาวคนสุดท้องของชมพู่ อารยา ที่มักจะเสิร์ฟโมเมนต์ความน่ารักให้เห็นอยู่เสมอ ล่าสุดค่ะชมพู่ อารยาก็ได้เผยคลิปน้องเกลแต่งตัวเตรียมออกจากบ้าน พร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆไว้ว่า POV เพื่อนที่บอกว่ากำลังไป ซึ่งในคลิปดังกล่าวน้องเกลก็ได้ยืนโพสท่าส่งยิ้มหวานให้กับแม่ชมพู่ถ่ายรูปแบบไม่เคอะเขิน อีกทั้งบางช่วงบางตอนยังได้บอกด้วยว่า ชุดตัวเองนั้นโป๊เกินไปด้วย จึงหยิบเสื้อคลุมมาสวมทับ และปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปอีกสักช็อตก่อนจะได้ออกจากบ้าน งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์ให้รัวๆค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็ยิ่งหลงรักเข้าไปกันใหญ่ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆจ้า
ไปยืนตรงนู้นก่อน ไปยืนตรงนู้นให้แม่ถ่ายเร็ว อ่ะ ยิ้มหวาน โอเค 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 สวยไหม จุ๋ยอ๋อจุ๋ยดูอยู่ จุ๋ยว่าสวย จุ๋ยก็ว่าสวย โอ้หมุนหมุนหมุนโอ้โอเค โอเค โป๊เหรอ ใส่เสื้อไหม
เอาโป๊ก็ใส่ ลิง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  อ่ะใส่
สวยจังเลยอะอะไร
โอ้ใหญ่แล้วนะเนาะ
ไม่อยากใส่โอเค จะออกแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ ใส่เท้าก่อนสิ ไปยัง ยิ้มหวานให้แม่ก่อน โอเค อยากไปไหม โอเค โอเค ยิ้มหวานอีกที
เอา
อ๋อถ่าย โอเคแม่ถ่าย โอเค โอ้โห